สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ถ่ายบรรยากาศตอนเช้ามาให้ดูนะคะ วันนี้หมอกเยอะมากๆค่ะ หนาตึบเลยพี่น้อง ต้องเปิดไฟหมอกค่ะพี่น้อง เหลียวบ่เห็นทางเลย หมอกหลายตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็กำลังข้ามสะพานค่ะพี่น้อง กำลังขับรถไปทำงานจ้ะ มื้อนี้ออกสายจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ายุ่งยากยามมื้อเช้าต้องเก็บของเคลียร์ของ เพราะว่าข้างบ้านเขาเจ้ากำลังย้ายออกเนาะค่ะ ก็เลยเคลียร์ของ มื้อนี้อากาศ 13 องศาพี่น้อง บ่หนาว ถ้าหมอกออกจั่งซี้บ่หนาวเด้อพี่น้อง หมอกหลายคัก อันข้างๆนี่เป็นทะเลพี่น้อง เหลียวบ่เห็นทะเลเอาโลด อันหมอกออกจั่งซี้นี่ต้องเปิดไฟหมอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันซั้นก็อันตรายคัก รถทางหน้ารถทางหลังเหลียวบ่เห็นรถเฮา เบิ่งหมอกพี่น้อง เริ่มจะหนาวแล้ว เมื่อวานก็เวลาอยู่เดนมาร์กเปลี่ยนพี่น้อง เลื่อนเวลาเข้าอีกชั่วโมงหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็เวลายุโรปกับเมืองไทยก็ห่างกัน 6 ชั่วโมงพี่น้อง เดนมาร์กนี่สิก่อน แล้วก็เมืองไทยเนี่ยสิ เมืองไทยนี่ เวลาเมืองไทยนี่สิก่อน 6 ชั่วโมงพี่น้อง จั่งยามมื้อเช้าเดนมาร์กก็บ่ายเมืองไทยล่ะค่ะ เบิ่งหมอกพี่น้อง ตรงนี้บ่ค่อยหลายปานใด เขาเจ้าว่าเวลาถ้าอากาศมันเป็นหมอกแบบนี้มันสิร้อนพี่น้อง เพราะว่ามันอายจากพื้นดินขึ้นมาเนาะ มันสิเฮ็ดให้ปรับสภาพอากาศให้มันร้อนพี่น้อง ถ้ามื้อใดบ่มีหมอก พระอาทิตย์ออกนะ โอ้ย หนาวคักเด้อค่ะ ชมบรรยากาศหมอกนำกันไปก่อนเด้อค่ะ แม่บ้านเดนมาร์กก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้แม่บ้านเดนมาร์ก ทุกคลิปทุกวิดีโอนะคะพี่น้อง แม่บ้านเดนมาร์กก็มีเรื่องราวหลายๆเรื่องล่ะพี่น้องที่ทั้งเป็นประสบการณ์ทั้งหลายอย่างอยากเล่าอยากแชร์ให้ฟังเนาะค่ะ สิทยอยแชร์ทยอยเล่าเด้อค่ะพี่น้อง สิทยอยทำคลิปออกมาให้รับชมรับฟังเด้อค่ะ แม่บ้านเดนมาร์กทำงานจันทร์ถึงศุกร์พี่น้อง เสาร์อาทิตย์ก็หยุด หยุดนี่คือหมดสภาพก็อยากพักผ่อนเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ ได้สิเลี้ยงลูกอีกพี่น้อง คือเลี้ยงลูกอยู่ต่างประเทศนี่คือเราต้องหากิจกรรมเฮ็ดกับเขาพี่น้อง เราก็ต้องมีเวลาให้ลูกนำเนาะค่ะ การมนสิเล่าชีวิตที่ว่ามนมาอยู่ต่างประเทศให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง สิขอแนะนำตัวจักนิดจักหน่อยนะคะ มนเข้ามาอยู่เดนมาร์กนี่คือสมัย 10 กว่าปีที่แล้วเนาะค่ะ คือแต่งงานมาจากเมืองไทยค่ะพี่น้อง แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในเดนมาร์ก แต่งงานกับสามีฝรั่งค่ะ แล้วก็มาอยู่นำกันได้ประมาณเกือบ 3 ปีก็เลิกลากันไปพี่น้อง เพราะว่าก็คือว่าละแบบว่า ถ้าเฮาอยู่หม่องใดแล้วเฮาบ่มีความสุข เฮาก็ต้องออกแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องออกไปหาใช้ชีวิตเฮาเอง ก็ได้เลิกลากันไปกับฝรั่งคนแรกพี่น้อง แล้วก็จนมาได้พ้อ ได้มาทำงาน ก็คือมาอยู่เดนมาร์กก็มาอยู่ได้ปีหนึ่ง เรียนภาษาไปนำ ก็เฮ็ดงานไปนำพี่น้อง ก็ถือว่าเจ้าของโชคดีที่ว่าภาษาก็พองูๆ ปลาๆ ไปได้นะคะ ภาษาเดนมาร์กเนาะค่ะ แล้วก็เลยได้งาน ได้งานนี่คือรู้จักกันกับคนไทยนี่แหละค่ะ ไปสมัครงาน ตอนนั้นเฮ็ดงานเป็นแม่บ้าน อยู่ในโรงแรมพี่น้อง ทำพวกหลายอย่าง ทำความสะอาด ทั้งปูเตียง ทั้งทุกอย่างในโรงแรมนั่นแหละค่ะพี่น้อง จัดเกี่ยวกับพวกอาหงอาหารอิหยัง เตรียมในห้องอาหารอิหยังซี้ล่ะค่ะ ทุกอย่างก็คือเฮ็ดมาเนาะค่ะ หาประสบการณ์มาเรื่อย แล้วก็ทั้งเรียนนำพี่น้อง ก็ถือว่าหนักคือกันพี่น้อง เรียนภาษา แล้วก็เฮ็ดงานนำหนักคือกันค่ะ ก็ค่อยทำมาเรื่อยๆ ก็จนมาได้เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่หม่องเก่าอยู่ค่ะ เฮ็ดมาได้ 15 ปีแล้วเนาะค่ะ ก็จนมาได้แต่งงานครั้งที่สองอีกพี่น้อง มาได้แต่งงานกับฝรั่งครั้งที่สองนี่แหละค่ะ มีลูกนำกันผู้หนึ่ง แล้วก็พออยู่นำกันมาก็ มนก็มีลูกชายผู้หนึ่งเนาะค่ะ อยู่เมืองไทย ก็ทำเรื่องเอาลูกมานำค่ะพี่น้อง ประมาณลูกก็ประมาณ 9 ปีกว่าก็เอาลูกมาอยู่นำ ก็ตอนนี้ลูกชายก็มาอยู่ได้ 10 ปีแล้วค่ะ มาอยู่นำกันเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังพี่น้อง มันดวงเฮามันถึก มันอยู่กับคนบ่อันนี้ก็ต้องเลิกกันไปเนาะค่ะ มันมีเรื่องราวอีกหลายหลายเรื่องค่ะพี่น้อง ที่มนอยากเล่าอยากแชร์ให้ฟังกับสามีต่างประเทศเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็อยู่นำกัน 7 ปีนี่แหละค่ะพี่น้อง เลิกกันมาก็ได้ลูกนำกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มนก็มาใช้ชีวิตอยู่กับลูกสามคน มาเช่าบ้านอยู่ต่างหากค่ะ สามคน เช่าบ้านอยู่นอกเมืองออกมาค่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่หม่องเดียวกับอันที่ทำงานเด้อค่ะพี่น้อง ก็จากบ้านไปทำงานก็ประมาณ 50 นาทีพี่น้อง ขับรถไปขับรถมาจั่งซี้ล่ะค่ะ ทุกมื้อ ก็มนก็มักอยู่ค่ะ ชีวิตแบบนี้คือ ว่าลำบากก็ลำบากอยู่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเฮาหาคนเดียวเนาะค่ะพี่น้อง รายจ่ายเฮาก็ต้องจ่ายคนเดียว หามาจ่ายคนเดียวเนาะค่ะ ตอนนี้ลูกชายคนโตก็กำลังทำเรื่องเอาใบขับขี่พี่น้อง เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับใบอยู่ลูกค่ะพี่น้อง เขาก็เลยชะลอ แต่ว่าตอนนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะพี่น้อง ก็เตรียมขึ้นสอบขึ้นหยัง ก็เดี๋ยวได้ใบขับขี่ก็ เพราะว่าตอนนี้งานเขาก็รออยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าได้ใบขับขี่ก็ได้เฮ็ดงานเลย เขาก็บรรจุให้เลยค่ะพี่น้อง เกี่ยวกับพวกสร้างบ้าน พวก พวกก่อสร้างอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่เด้อค่ะ ใบขับขี่สำคัญที่สุดพี่น้อง เพราะว่าต้องใช้รถใช้หยังเนาะค่ะ ต้องขับขี่ มีใบขับขี่เอง งานก่อสร้างก็ มันก็เป็นรายได้ดีอีกอาชีพหนึ่งเด้อพี่น้อง อยู่ต่างประเทศ ก็สิได้ไปเรียนไปหยัง ลูกสาวก็ 10 ขวบ ปีนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สิ้นปีนี่ล่ะค่ะ 10 ขวบ ก็ถือว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหนักอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีความสุขพี่น้อง มีความสุข แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็คือ เป็นหยังก็หลายๆ คนก็ถามมาอยู่เด้อค่ะว่าเป็นหยังคือบ่หาคนแบบว่ามาซอยมาหยังจั่งซี้นะคะพี่น้อง มนก็มาคิดเบิ่งแล้วก็มันก็บ่มีผู้ใดซอยไผได้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเฮาเองก่อนนะคะพี่น้อง ถึงเฮาสิมีสามี เฮาก็ต้องซอยเจ้าของอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ เฮาบ่ต้องไปให้เขาเฮ็ดให้เฮาทุกอย่าง เฮาก็ต้องแบบว่าเฮายืนด้วยลำแข้งเฮาเองมันก็สิดีเนาะค่ะ บางเรื่องก็มันก็ดีอยู่ มีคนซอยบางเรื่อง บางเรื่องเฮาเฮ็ดได้ มันก็ดีสำหรับตัวเฮาเนาะค่ะ แม่นบ่ ตอนนี้มนก็มีความสุขดีค่ะ ที่ได้อยู่กับลูก ใช้เวลาอยู่กับลูก ยังบ่ได้อยากมีไผตอนนี้ค่ะ แต่ว่าในอนาคตก็มันก็บ่แน่เนาะ ชีวิตคนเฮาเนาะ อาจสิได้เจอคนดีๆ แม่นบ่คะพี่น้อง ก็มนก็เฮ็ดงาน ก็นี่ล่ะค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็เอาเวลาให้ลูกค่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกก็กำลังใหญ่ กำลังอันนี้เนาะค่ะ ชีวิตต่างแดนเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อมันก็บ่ได้สำบาย มันก็บ่ได้ลำบาก แบบมันสำบายกับลำบากบ่คือกันเนาะพี่น้อง ความเจริญรุ่งเรือง บ้านเขากับบ้านเฮามันก็แตกต่างกันเนาะค่ะ การคุ้มครองกับสิทธิการคุ้มครอง ประเทศเขาก็ดีกว่าบ้านเฮาหลายคักพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังมนคือเฮ็ดงานหลาย ก็มันก็ดีอย่างพี่น้องถึงเราสิเสียภาษีให้รัฐบาลหลาย แต่ว่าพอเราปลดเกษียณอิหยังเราเงินตัวนั้นมันก็สิย้อนกลับมาหาเราเด้พี่น้อง มันก็สิมาจ่ายเรา ทำงานตอนนี้หลาย แต่ว่าตอนปลดเกษียณมาก็สำบายเนาะค่ะแม่นบ่ บรรยากาศหมอกแถวนี้ก็ยังมีอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลาย แล้วก็พอไอ้มนก็ทำ YouTube เนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกเนาะค่ะ YouTube ก็อยากสิเล่าเรื่องราวผ่านช่อง YouTube ว่าเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่ก็สิทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะพี่น้องใน YouTube เนาะค่ะ การเป็นอยู่ช่องแม่บ้านเดนมาร์ก ไปนั่นมานี่ กินอันนั้นกินอันนี้ ไปเก็บเห็ด ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็เอาลงให้แชร์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ชีวิตคนเฮาแต่ละครอบครัวก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็แชร์กันไปค่ะ แต่ละครอบครัวอยู่กันจั่งใด ก็ส่วนมากมนก็สิกลับเมืองไทยทุก2 ปีพี่น้อง เพราะว่าไปทุกปีก็บ่ไหวพี่น้อง มันต้องเซฟเงินค่ะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาโควิดก็บ่ได้กลับ3 ปีพี่น้อง ปีที่ 4ก็ได้กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนาะค่ะ แต่เป็นไปได้ก็อยากกลับทุกปีเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนี่สิปิดเทอม 5 อาทิตย์พี่น้อง สิหยุดงาน 5 อาทิตย์ แล้วลูกๆก็สิปิดเทอมนำอะค่ะ ไปนำกันได้ช่วงนั้นเนาะค่ะ ก็จั่งใดก็ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ทุกคลิปที่ผ่านมาถ้ามนพูดผิด เว้าผิดอิหยังไปก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ก็บางคลิปเว้าไปอิหยังก็อาจสิบ่ได้ตั้งใจพาดพิงผู้ใดเด้อค่ะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่บ้านเดนมาร์กเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็ทำคลิปวิดีโอกับลูกสาวพี่น้อง บางคลิปวิดีโอถ้าเป็นคลิปกินคลิปหยังก็อาจสิมีลูกชายนำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ ลูกก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนำพี่น้อง ก็โดนๆ ก็เลยมีแน่นะ แต่ว่าลูกสาวนี่สิมีแทบทุกคลิปเลยค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวกับแม่บ้านเดนมาร์กนำเด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แม่บ้านเดนมาร์กก็สิขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีเรื่องเว้าเรื่อยๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปละค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนค่ะ